สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสขอเราเท EP ที่ 115 นะครับผมก็ EP นี้นะครับทุกคนพี่จะเป็นแรงแกนแต่งตัวสายอะไรไปปักธงในโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับซึ่ง EP นี้ครับก็จะแต่งตัวไปตามนี้เลยนะครับผมปกตินะครับสายไฮไลท์จะใส่หมวก F กันใช่ไหมแต่ว่านะครับพี่ไม่มีหมวก F นะครับผมก็เลยใส่หมวกแก๊ปไปแทนนั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนี้ครับหมวกแก๊ปมาแรงมากนะครับผมแล้วก็วันนี้ครับไปแบบแรงแกนเช่นเคยนะครับตามนี้เลยนะครับแล้วก็วันนี้พี่เปลี่ยนชื่อเป็นท็อปกุ๊กเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตอนนี้ครับอยู่แรงแกนนะครับ5ดาวแต้ม8,700เนาะก็ตามนี้เลยนะครับแล้วก็วันนี้ครับสำหรับท่าทางนะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมไม่มีท่าไหนเปลี่ยนเนาะก็เพิ่มท่าใหม่เข้ามาครับเป็นท่าอาจารย์ของเรานั่นเองนะครับนี่บอกเลยว่าโคตรตึงนะครับแล้วก็ครับโจโจของเรานั่นเองนี่โจโจโจเข้าให้นะครับแล้วก็ครับท่าปักธงนะครับผมแล้วก็จะเป็นท่าถ่ายแรงนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับท่า skin ปืนนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ MP40 นะฮะแล้วก็นะครับผมสกาครับตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็ลูกซองมังกรนี่โคตรตึงนะฮะนี่โอ้โหหล่อเท่กันเลยทีเดียวเชียวนะครับแล้วก็ครับ AK มังกรนะครับผมนี่ตามนี้เลยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับแล้วก็ EP นี้ครับผมจะมี1-1กันอีกหรือเปล่าตรงนี้ก็อย่าลืมลุ้นกันด้วยนะครับผมโอเคทุกคนไป let's go เดี๋ยวเราไปแอคกันเลยดีกว่าครับทุกคนครับไป let's go นี่ขอแอคหล่อเท่ไปหนึ่งทีนี่โคตรเท่ โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับดูเหมือนว่าห้องนี้จะมีแต่สายไฮไลท์เนาะแล้วก็ครับพอจะมีสายเติมอยู่ด้วยครับตรงนี้ครับผู้สาวย่อสาวในรายการครับชื่ออะไรครับเนี่ยไม่ยมครับถามชื่อหน่อยแล้วกันนะครับชื่ออะไรชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับไม่น่าจะชื่อมยมหรอกมั้งนะครับชื่ออะไรครับนี่แล้วก็ขอมุดสาวหน่อยแล้วกันนะครับนี่ EP นี้ขอมุดสาวหน่อยแล้วกันนะทุกคนครับนี่มุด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 นี่มุดมุดอ่ะมุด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 นี่หล่อเท่นะตึงตึงนี่ตึงตึงบอกเลยตึงฮะตึงเปรี้ยนะฮะตึงเปรี้ยนะฮะมยมครับอุ้ยชื่อมยมจริงเหรอแล้วก็อายุเท่าไหร่ครับอายุเท่าไหร่ดีเท่าไหร่ครับอายุเท่าไหร่ครับนี่อายุเท่าไหร่ครับแหมน่ารักบอกเลยวันนี้เราพิมพ์แบบน่ารักน่ารักนะฮะสุภาพสุภาพแหมวันนี้เราจะเป็นแบบคนสุภาพเรียบร้อยครับจะไม่ด่าใครนะทุกคนแล้วก็จะไม่แอคใส่ใครด้วยนะทุกคนครับแล้วก็ถ้าใครมาหาเรื่องเราจะไม่ด่านะทุกคนจำปากพี่ไว้นะครับน้องๆครับพี่จะไม่ด่าคนที่มาด่าพี่นะวันนี้แบบอารมณ์ดีนิดนึงแล้วกันทุกคนครับแล้วก็ขอโจโจโจไปนะครับแล้วก็ ผม13นี่ผม13นี่ผม13นี่ผม13ทุกคนเดี๋ยวเราไปปักธงแอคกันดีกว่าทุกคนครับมาเดี๋ยวขอมานี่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 มายมมานี่มายมมานี่นอนมายมนอนมายมมานี่มายมมายมไม่มาทุกคนมายมไม่มาหาเราทุกคนครับนี่ทุกคนเดี๋ยวเราแอคกันดีกว่าทุกคนครับมาขอปักธงตรงนี้แล้วกันทุกคนครับมา1 2 3
What you got? <laughs>
Yeah. If you cross me, you're dead. Ain't no mercy for you if you turn on me. I got a wall full of heads, and I promise.
แล้วก็ครับนี่อาเจ้ามาหนึ่งทีนี่หล่อเท่บอกนี่หล่อเท่หล่อเท่หล่อเท่แล้วก็อาเจ้านะฮะโคตรตึงนะฮะแล้วก็โจโจโจไปหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็ครับนี่ลูกซองมังกรเฮ้ยเดี๋ยวทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นวะ ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นวะ ทำไมหน้ามันเป็นอย่างนั้นน่ะอย่าตีหัวหลบแบบดิจิตอลนี่หลบแบบดิจิตอลอีกแล้วครับโอ้โหดิจิตอลตลอดเลยนะครับแล้วก็ครับสกาไปหนึ่งทีนี่สกานี่ไม่น้อยใจนะครับสกาคงไม่น้อยใจนะมายมเนี่ยมามุดมายมต่อมามุดมายมต่อฮะนี่มุดมายมมุดมายมฮะทุกคนแล้วก็ครับถ่ายแรงแกนไปหนึ่งทีนี่ถ่ายแรงแกนไปข้อตึงนะฮะนี่แล้วก็พนมมือไปนะฮะชอบมายมจังเนี่ยชอบมายมจังนะพิมพ์ไปชอบมายมจังฮะทุกคนเดี๋ยวหลบแบบดิจิตอลนี่หลบแบบดิจิตอลนี่แล้วก็ปักธงแอคอีกหนึ่งทีฮะนี่แล้วก็อาเจ้าไปอีกหนึ่งทีครับทุกคนครับแล้วก็ครับโจะโจะนี่อาจืบเขาให้หลบแบบดิจิตอลดิจิตอลนะฮะดิจิตอลดิจิตอลนะฮะแล้วก็ครับนี่พนมมือไปอีกหนึ่งทีฮะหลบแบบดิจิตอลนะครับว่าไงจ๊ะว่าใจทุย ว่าไงสุดหล่อนี่ว่าไงสุดหล่อนี่ว่าไงสุดหล่อว่าไงสุดหล่อสุดหล่อว่าไงสุดหล่อสุดหล่อเป็นไงฮะเอ้ยหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลดิจิตอลนี่ดิจิตอลเนี่ยคงไม่ไล่ผมแล้วมั้งนะฮะแล้วก็โจโจโจนะฮะแล้วก็ครับนี่อาจารย์อีกหนึ่งทีครับนี่หล่อเท่บอกเลยหล่อเท่แล้วก็ไอเข็มก้อนแอคไปนะครับโคตรตึงฮะโคตรตึงบอกเลยตึงจัดตึงที่สุดแล้วใน3โลกครับเอามาออกหน้าหนีผมเฉยนะฮะแล้วก็ครับตรงนี้ครับ ชื่อผู้หญิงคนนี้ชื่ออะไรนะรักไม้นะไอ้แกงบอกนี่รักไม้นะนี่แฟน FC เราทุกคนครับนี่รักไม้นะแล้วก็นี่แอค <laughs> มันดูหน้าผมอะ <laughs> ทุกคนผมจะโดนด่าวะเนี่ยเอา <laughs> รักที่สุดเลยนะ รักที่สุดเลยนะครับนี่รักที่สุดเลยนะครับทุกคนแหมแกล้งแฟน FC แล้วทุกคนครับแหมขอแกล้งแฟน FC หน่อยละกันนะแล้วก็ย่อๆน้องชื่อไม้นะไอคนนี้ชื่ออะไรวะ FC เราเนี่ยชื่อบอลนะชื่อบอลนะทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่าทุกคนครับไป let's go เปลี่ยนห้องกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับดูเหมือนว่าห้องนี้ครับจะมีแต่สายไฮไลท์เนาะดูดิโอ้โหแต่ละคนครับแต่งตัวกันมาแบบโอ้โหโคตรตึงฮะแล้วก็แก๊งนี้ครับแก๊งอะไรวะเนี่ยนะครับเขาใส่ชุดอะไรมาก็ไม่รู้นะครับเขาเรียกว่าชุดอะไรนะชุดปีกป่ะนะครับน่าจะใช่นะครับแล้วก็นี่นะครับมาแก๊งเดียวแน่นอนเลยฮะนะครับน่าจะมาแก๊งเดียวนะครับผมดูดิแต่งตัวเหมือนกันเลยนะฮะเดี๋ยวเราขอแอคตรงนี้หน่อยละกันทุกคนครับนี่แอคไปเดี๋ยวน่าจะโดนด่าหรือเปล่านะไม่รู้นะครับน่าจะโดนด่าแหละมั้งนะเฮ้ยแล้วก็เดี๋ยวสาวกล้ามทองฮะสาวกล้ามทองนี่ย่อชื่ออะไรวะเนี่ยสาวกล้ามทอง ชื่อมิสเหรอเอ้ยคารินนะฮะแล้วก็ครับโจะใส่สาวไปหน่อยแล้วกันครับนี่แล้วก็เดี๋ยวขอมุดมุดมุดแล้วก็แกล้งหน่อยแฟนผมแฟนผมนี่แฟนผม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 ให้ทุกคนครับ แฟนผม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 ทุยแฟนผมนี่เนี่ยแฟนผมแฟนผมแล้วก็นี่อาจารย์ไปเย่แรงแกนเอาทานแรงแอคไปหนึ่งทีนี่เอาดิแรงแกนไปดิหนึ่งดอกฮะโอ้ยเอาดิเอาดิพนมมือเอาว่าเย็ดเคเอาว่าลุมว่าเฮ้ยทุกคนแม่โดนลุมว่ะทุกคนเย็ดเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะนี่ไอเคมังกรไปเอาดิเขาแอคไอเคมังกรใส่ผมนี่เอาดิผมเอาด้วยเย็ดสกาสกาเอาดิสกาไปหนึ่งดอกฮะทุกคนครับนี่เย็ดเค เอาดิเราก็เอามานะเราก็เอานะนี่พนมมือเอาดิมาครับมาดิครับก็มาดิครับได้หมดนะฮะมาก็มาดิครับลูกซองมังกรมา1 2 3กดนี่เอาดิเอาดิเอาดิโอ้โหเดือดห้องนี้เดือดฮะผมบอกเลยว่าเดือดฮะนี่กดผิดท่าเดียวชีวิตจบอะไรอ่ะอะไรอ่ะจบยังไงหรอนี่ก็แรงแกนแอคไปหนึ่งทีฮะทุกคนครับมาปักธงใส่หน้ามัน1 2 3
Yo, I be running from these thoughts. Oh my god.
อ้าววิ่งวิ่งนี่นี่เอาดิเอาดิออกเอาออกเอาออกเอาอยู่ทำไมอะครับเอาดิเอาดินี่แล้วก็ปักอีกหนึ่งทีนี่รัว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 นี่รัวรัวนี่รัวรัวปักแอคไปนี่แอคไปนี่เอาดิแล้วก็แรงแกนไปหล่อที่บอกเลยฮะยอม <laughs> เอาดิเอาดินี่ท้อนะถึงกับออกหนีทุกคนยืมตัวหน่อยพี่วะซ่านนะฮะโอ้โหออกหนีกันหมดเลยอะโอ้ยอะไรอะคืออะไรก่อนนะออกหนีกันคืออะไรก่อน <laughs> คืออะไรก่อนนะออกหนีกันโอ้โหทั้งห้องนะทุกคนครับดูดิตอนแรกนะคนตรงนี้แบบเยอะมากนะล้อมรอบผมแบบเยอะมากปักธงปุ๊บแม่งหายหัวกันหมดเลย <laughs> อะไรของพวกแม่งวะเฮ้ยผมไม่รู้ว่าทุกคนแต่แบบหายหัวกันไปหมดเลย <laughs> หนีเต้นแบบหล่อเท่นะฮะแล้วก็ปักอีกหนึ่งที่หนีโคตรเอานะเอเคมกอนแอคไปสกาแอคไป ลูกซองแอคไปนะครับแล้วก็พนมมือแอคไปฮะแล้วก็แรงแกนแอคไปอีกหนึ่งทีหนีหล่อเท่บอกเลยก็โจโจโจเข้าให้นะครับหนีแล้วก็แอคแรงอีกหนึ่งทีทุกคนไปผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าห้องนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละทุกคนครับไปเปลี่ยนห้องกัน ปิ้วนี่โหออกหนีกันหมดเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับดูเหมือนว่าห้องนี้ครับจะมีแต่สายเติมนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเราไปหาจุดแอคกันดีกว่าเนาะไอ้นี่มันไปด่าผู้สาวทำไมครับไอ้ผู้บ่าวคนนี้มันไปด่าผู้สาวทำไมเนี่ยไอ้คนเนี้ยเฮ้ยไปด่าผู้สาวเฉยนะฮะ ชื่ออะไรวะเนี่ยRed Vera เหรอ 18Y นะฮะไปด่าผู้สาวทำไมอะฮะมึงไปด่าผู้สาวทำไมอะลาบก๊อปลาบก๊อปก๊อปอะไรวะเอามึงเป็นอะไรเนี่ยอะขาดความอบอุ่นเหรอขาดความอบอุ่นเหรอนี่ขาดความอบอุ่นเหรออะไรของมันวะมันเป็นอะไรของมันวะเนี่ยไอเนี่ยเฮ้ย โอ้โห ชื่อมันชื่ออะไรไม่รู้ 18Y ครับไอเด็กเฮียเนี่ยโอ้โหมึงนี่เนาะแล้วก็ขอเนี่ยเจ้าเถหน้ามันไปทีหนึ่งแล้วกันครับอย่าบ้า อยากดังเหรอถามนั่นอยากดังเหรอนี่อยากดังเหรอนี่อยากดังเหรอถามแกล้งปั่นไปก่อนแล้วกันทุกคนครับโอ้โหไอเด็กเวนเนี่ยพี่ไม่นั่นไอเด็กเวนไอเด็กเวนเนี่ยเด็กเวนก้อนนะไอเด็กเวน เด็กเวรสาวว่าโอ้ยแรงนะสาวด่ามันแรงนะทุกคนก็ขอถ่ายแรงแกนเป็นใส่หนึ่งหน้าหนึ่งทีแล้วกันนะครับนี่ หมวก150ทำเก๋า หมวก150ทำเก๋านี่ทำเก๋าไปหนึ่งดอกครับทุกคนครับเอาดิหมวก150ทำเก๋าแล้วก็นี่หล่อเท่ไปหนึ่งทีให้นี่แล้วก็เจ้าหมุนใส่หน้ามันหนีเอาดิเอาดิเอาดิดิโดนลุมอ่ะโดนลุมอ่ะไอเด็กเวนนะฮะอายุ18นะมึงเท่าไหร่วะ พอดี ดีว่า รวยกว่าอะครับนี่เอาดีทุกคนเดี๋ยวเราแอค skin ปืนใส่หน้ามันละกันนะทุกคนครับนี่หล่อเทพหนึ่งทีฮะนี่แล้วก็ครับ ลูกซองมังกรนี่หล่อเทพบอกเลยว่าโคตรตึงฮะโคตรตึงบอกเลยว่าตึงจัด แล้วก็มึงไอ้โง่นี่แต่ก็แพงกว่านะ แต่ก็แพงกว่าอ่ะนะนี่แต่ก็แพงกว่านะโคตรตึงบอกเลยนะครับแล้วก็พนมมือใส่หน้าไปหนึ่งทีนี่มีแบบกูว่า มีก็ไม่ใส่ครับมีก็ไม่ใส่ครับนี่ ของเดี๋ยวพิมพ์ผิดนะของโง่ๆนี่ของโง่ๆมาทุกคนเดี๋ยวเราปักธงอัดหน้ามาดีกว่าทุกคนครับมา1 2 3
Hey, hey, I get it back, no chips, no chips. I get these chips, no dip, no dip. Like we playing.
แล้วก็ถ่ายแรงแกนใส่หน้าไปหนึ่งทีนี่หล่อเท่ฮะแล้วก็ฮะปักไปอีกหนึ่งทีนี่แล้วก็ปักไปอีกหนึ่งทีฮะนี่ธงมี2อันเฉยนะฮะเมื่อกี้เนาะ ทั้งอดีได้ครึ่งกูยังอุ้ยไอ้ร้องเล่นไก่ว่ะทั้ง ID ได้ขาธงยังนี่ทั้ง ID ได้ขาธงยังทั้ง ID ได้ขาธงยังแล้วก็ปักไปอีกหนึ่งทีฮะนี่แล้วก็แรงแกนไปน้องถ่ายแรงแล้วเนี่ยน้องแรงโกซี่สภาพเด็กเวน <laughs> อะไรมึงอะไรมึง <laughs> นี่แล้วก็ปักไปอีกหนึ่งทีปักรัวๆปักรัวๆบอกเลยปักรัวๆฮะทุกคนครับผมอยากปักอัดหน้ามันรัวๆนี่เอาดิ เอาดิเอาดิปักรัวๆฮะอัดหน้ารัวๆแล้วก็นี่เจ้าโอ้ <laughs> นี่พอดีว่าตึงครับพอดีว่าตึงเกินเนี่ยตึงเกินนี่ตึงเกินเอาดิพอดีว่าตึงเกินนะครับแล้วก็นี่หล่อเทพหนึ่งทีนะทุกคนครับนี่หมวก F ทำชงไฮไลท์เฉยเนี่ยทำทรงไฮไลท์แล้วก็นี่แอคมาหนึ่งทีเอาดิแล้วก็แอคไปอีกหนึ่งทีเอาดิหล่อเท่ ยังแอคว่าซ่านนะโอ้โหทุกคนแบบบูลลี่จัดอะผมก็บูลลี่มันกลับบ้างอะไรเงี้ยก็ไม่ว่าผมเนาะวิ่งไปไหนอะวิ่งไปไหนอะวิ่งไปไหนอะเดี๋ยวผมตบเด็กเกียร์มาทุกคนท้า1-1เปล่าเดี๋ยวผมท้า1-1ดิ1-1กับกูเปล่าเด็กเวนนี่เอาดิถามดิ1-1กับกูเปล่าเด็กเวนเอาดิเอาดิปักไปอีกหนึ่งทีนี่ปักรัวๆนี่แล้วก็ถ่ายแรงใส่มันหนึ่งทีให้ทุกคนครับอย่างงี้เอาดิมาดิ <laughs> เอาดิมาดิก็มาดิครับนี่ผมขอ1-1มันแล้วกันทุกคนครับ EP เนี้ยอันนี้ผมท้าเองเลยนะนะครับหมั่นไส้เด็กครับอยากตบเด็กฮะรับแอดรับแอดน้อง เนี่ยฮะมันรับแอดแล้วว่าไอเด็กเวนนะนี่เอาดิปากใส่หน้าไปอีกทีเดี๋ยวด่ามันก่อนแล้วกันทุกคนนะครับ ไอเด็กนี่แล้วก็นี่ไอเด็ก <laughs> เดี๋ยวเราพิมพ์ผิดฮะไอเด็กนี่เอาดิเอาดิ แล้วก็ครับนี่ไอเจ้าใส่หน้าไปหนึ่งทีครับแล้วก็ท่าสกาใส่หน้าไปหนึ่งทีฮะ นี่มึงอ่ะ <laughs> โอ้โหมันด่ายับเลยฮะมันด่าคนอื่นเขาไปยับเลยฮะสถุน โอ้โห ไอพวกขาดความอบอุ่นเนี่ยพวกขาดความอบอุ่นเนี่ยพวกขาดความอบอุ่นนะฮะผมท้า1-1เองเลยนะไปซื้อรหัสเขามานี่มา <laughs> โอ้โหรออะไรก็มาดิครับ มาดิครับไอเด็กเวนมาดิเอ้ยมาดิ ไอเด็กนี่แล้วก็หนีเอาดิเอาดิเอาโอ้โหมันพิมพ์ไม่ไปทุกคนขอพิมพ์อีกรอบนะฮะเดี๋ยวออกไป1-1มาดีกว่าทุกคนครับ ขอตบเด็กหน่อยแล้วกันนะทุกคนครับมาดิไอ เด็กนี่อ่ะอันนี้นะครับคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ว่าตบพวกปากดีในฟรีตายแบบว่าเราไปท้าเขาเองเลยนะแม่อันนี้ปากดีฮะแล้วก็ปากทีทุยนะฮะอะไรนะเขาเอาบอก GM อ๋อนะฮะไปมา ไอสัตถุนเนี่ยสัตถุนนี่มาไอสัตถุนมาทุกคนเดี๋ยวเราไป1-1กับมันดีกว่าทุกคนครับมาไปทุกคน let's go เดี๋ยวไป1-1มาดีกว่าไปทุกคนไป let's go นี่ออกมาไอเด็กเวนปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในห้องแล้วนะครับเดี๋ยวขอซื้อปืนก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วก็ไอวอลครับแล้วก็เกาะเหมือนเดิมนะครับผมอยากตบไอเด็กเวนนี่ฮะทุกคนครับผมไม่ไหวเลยฮะขอตบมันก่อนแล้วกันนะทุกคนไม่ไหวครับไม่ไหวครับต้องเปิดมาแล้วฮะทุกคนครับน่าจะตึงเอาเรื่องอยู่นะเด็กคนนี้นะฮะ เฮ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะเฮ้ยเอาว่ะ อ้าวอ้าวแป๊บเดียวเองนะซ้ำศพด้วยนี่ซ้ำศพซ้ำศพฮะทุกคนครับต้องซ้ำศพด้วยฮะ ไอเด็กนี่เนี่ยมันตึงอยู่นะมันเล่นในคอมเหมือนผมเลยนะฮะทุกคนครับแหม่โคตรเอาฮะแล้วก็เนี่ยครับขอซื้ออะไรดีฮะทุกคนครับไม่ขอซื้ออะไรดีกว่านะครับด่านนี้เนาะโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเปิดมันเลยดีกว่าทุกคนครับแหมอยากซื้อหัวไปต่อฮะ70ได้บอเนี่ย70ได้บอเนี่ยเด็กคนนี้นะจะได้70ไหมนะนะครับถ้า70นี่ผมบอกเลยมีร้องอ่ะทุกคนร้องจริงนะผมว่านะต่อให้ผมชนะมันเฉยๆมันก็ร้องฮะเด็กคนเนี้ยนะฮะเด็กอายุ18เนี่ยทุกคนครับแต่ว่าปากหมามากฮะโอ้โหแบบไม่ให้เกียรติใครเลยครับ โอ้ยท้อนะฮะพวกนี้นะทำสังคมเกมนะแบบโอ้โหเสียไปหมดฮะ ไปต่อ อ้าวตายแล้วเหรอ อ้าวตายแล้วเหรออ่ะซ้ำศพอ่ะซ้ำศพซ้ำศพฮะอ้าวตายแล้วเหรอโอ้ยไม่ไหวเลยนะทุกคนไม่ไหวเลยนะครับไม่ไหวเลยนะ ไปต่อทุกคนแหมเดี๋ยวค่อยซื้อเดี๋ยวฮะเดี๋ยวค่อยซื้อลูกซองเดี๋ยวขอซื้อหมวกก่อนเลยกันนะเพื่อมันซื้อลูกซองมานะทุกคนแหมแล้วผมจะเน่อทำไมเนี่ยฮะแล้วผมจะเน่อทำไมฮะผมไม่ใช่คนสุพรรณเด้อนะแล้วผมจะเน่อทำไมเนี่ย <laughs> หยอกหยอกให้ทุกคนนะครับมุกมุกมุกนะครับไปทุกคน let's go ต่อรู้สึกว่าซื้อหัวเด็กคนนี้ได้แบบอารมณ์ดีมากเลยฮะเด็กเวนเนี่ยโหปากหมาชิบหาย เอาวะ อ้าวตายแล้วเหรอเอ้า ตายแล้วเหรอตายแล้วเหรอเฮ้ย 3-0เลยนะแป๊บเดียวเฮ้ย เขาวิ่งกันโง่ๆอย่างนี้เลยเหรอฮะ สงสัยแบบยังไม่โต อาจจะเป็นแบบยังไม่โตเนี่ยแบบเลยวิ่งโง่ๆอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ไหวเลยนะไม่ไหวเลยนะ ต้องโดนฮะต้องโดนผมแล้วเนี่ยต้องโดนผมแล้วโอ้ ก็โจเขาให้ฮะแล้วก็ เดี๋ยวซื้อลูกซองดีไหมทุกคนลูกซองปะลูกซองปะลูกซองก็ได้ไปเกมนี้ลูกซองไป อันนี้ โจเขาให้ฮะก็ ไอวอลสเต็ปไปหนึ่งที เอาว่ะ เฮ้ยเฮ้ยแลกหัวนะแลกหัวนะเฮ้ยมันก็หัวผมก็หัวไว้ทนเดี๋ยวโอ้ยเกินไปบอกเลยว่าเกินไปฮะอันนี้เกินไปจริงบอกเลยว่าเกินไปจริงฮะไม่มีอะไรเกินไปมากกว่านี้นะฮะทุกคนครับ โอ้โห แลกหัวว่ะแลกหัวว่ะ ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ได้เอาใหม่ได้ไป แล้วมันตึงจริงนะไม่ได้พูดเล่นนะทุกคนเดี๋ยวผมเผลอซื้อเห็ดอีกแล้วโอ้ตายแล้วนะฮะโอ้ตายแล้วนะฮะโอ้โหเราไม่มีหมวก F ครับแต่เรามีหมวกแก๊ปครับตึงเหมือนกันฮะพอๆกันแหละกับหมวก F นะฮะนี่นะฮะแต่ว่าหมวกแก๊ปแพงกว่าหมวก F ครับนะฮะแต่ว่ามันไม่แลแค่นั้นฮะ <laughs> เป็นคนต่อเนี่ยเราใส่หมวกแก๊ปครับเนี่ยอันนี้มันศึกหมวก F กับหมวก F ทุยฉุบหมวกทุยโอ้โหหมวกอะไรวะหมวกแก๊ปปะหมวกแก๊ปชัดๆฮะทุกคนครับไปต่อ เฮ้ยหลอนอุ้ยอุ้ยเกือบโดนเปิดฮะ ผมหลอนนะทุกคน เฮ้ยโหอัดตัวไปด้วยฮะทุกคนครับ เฮ้ยเยสสเต็ปจิงโจ้ว่ะเอาว่ะ jump shot ว่ะทุกคน jump shot ว่ะทุกคนเอ้ยอันนี้เอาเรื่องนะ เอาดิ มาดิมาดิมาดิจะ jump shot เหรอ jump shot เหรอนอนเอ๊ะ jump shot เหรอเม็ดเดียวไปเม็ดเดียวไป หล่อเท่นะ ไอเด็กเวรนะฮะขอด่ามันหน่อยแล้วกันทุกคนครับผมรับปากคุณดูว่าจะไม่ด่าใครฮะแต่ว่าต้องโดนแล้วไอเด็กเวรเนี่ยต้องโดนแล้วทุกคน ต้องเป็นคนยังไงกันวะ <laughs> ถึงแบบไปด่าผู้หญิงบ้างมาด่าผมบ้างอะไรเงี้ยผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะทำไมสังคม Free Fire เป็นอย่างเงี้ยผมไม่รู้ดินะทุกคนครับแปลกๆเหมือนกันนะก็แปลกดีเหมือนกันนะทุกคนโอ้โหแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นทุกคนหรอกนะทุกคนแบบคนดีๆก็มีนะเยอะเหมือนกันนะเยอะกว่าพวกเหี้ยนี่อีกนะทุกคนครับแล้วก็พวกนี้ก็เยอะเหมือนกันฮะ <laughs> แต่ว่าน้อยกว่าคนดีๆฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเป็นยังไงของมันวะ อัดตัวผมเลยเหรอเดี๋ยว หลัง เฮ้ย เอาเฮ้ยโอ้โห เกินไปนะฮะเกินไปเกินไปอันนี้เกินไปบอกเลยว่าอันนี้เกินไปเกินไปจริงฮะโอ้โหเกินไปจริงๆพูดตรงๆฮะโอ้รับไม่ได้ฮะผมรับไม่ได้ทุกคนครับแล้วทำไมฮะผมอยากรู้มากเลยว่าทำไมมันใช้กล่องศพแบบนั้นกันเยอะจังฮะทุกคนแบบว่ากล่องศพที่ว่าแบบยิงตายอะไรเงี้ยนะครับทำไมใช้เยอะจังฮะแบบว่าแบบที่มันวิบวับวิบวับฮะของมันก็สีทองใช่ไหมแล้วก็มันจะมีแบบอีกแบบหนึ่งสีเขียวอ่ะนะที่มาในขั้นสิทธิ์เดียวกันอ่ะทำไมเขาใช้เยอะจังมันแรใช่ไหมกล่องศพอันนั้นมันแรถูกไหม ผมไม่รู้ฮะอันนี้ผมไม่รู้นะพูดตรงๆนะน่าจะแรแหละเพราะมันอยู่ในสีขั้นสูงอะ แต่ว่ากล่องศพสีขั้นสูงนะซีซั่น1เคยเอามาขายอยู่นี่ อ้าว โอ้โห แต่ว่าผมยังมีน้ำใจนักกีฬานะยังไม่อัดตัวมันนะทุกคน นั่งทำไมอะนั่งทำอะไรอะ บัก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  เฮ้ยเฮ้ย อ้าวอ้าวนิ่งอ้าวนิ่งนิ่ง <laughs> มันเกรียนผมอ่ะ เฮ้ยไม่โดน อ้าวหัวแต่ว่า damage เหลืองเยอะฮะขออันนี้ขอโทษด้วยขอโทษด้วยเมื่อกี้แบบ เอาไม่ได้จริงฮะระยะจูบต้องโดนอยู่แล้วครับสี่เหลืองขึ้นอยู่แล้วครับถ้าแบบไม่จูบมากเนาะสี่เหลืองต้องขึ้นอยู่แล้วครับแต่ว่าจะได้หัวเนี่ยครับนะโอเคไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ได้เอาใหม่ได้ เฮ้ยเครียดของมันว่ะทุกคน แหมอายุเท่าไหร่นะ18ใช่ ชื่ออะไรเนี่ย เรวาร่าเหรอ ไม่รู้อ่านไม่ออกครับก็ 18Y นะครับอายุ18เองครับโอ้โหไม่ไหวเลยนะ ปากหมาชิบหายนะอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวตบหัวโยกเลยทุกคน เบื่อจริงนะเด็กเวรแบบเงี้ยนะเบื่อมากเลย <laughs> เดี๋ยวตบหัวโยกเลยนะเด็กอย่างเงี้ยเนี่ยแหม่นิสัยเสีย อ้าวอ้าวนิ่งนิ่งนะโดนกดตัวไปนิ่ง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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ไอเด็กนี่มันกดลูกซอง2 เม็ดเหรอทุกคน ขอดูเชิงก่อน นี่มาทางไหนกันนะเดี๋ยวเปิดโดยิง เอาเด็กตายไปตายไปเด็กเวนนี่ซ้ำศพซ้ำซ้ำซ้ำศพเอาดิโอ้โหปากหมาชิบหายเด็กเคี้ยนี่โอ้เกินไปบอกเลยว่าเกินไปเกินไปนะฮะมันเกินไปจริงๆนะฮะเกินไปเกินไปนะฮะโอ้ ไม่ไหวเลยนะฮะไม่ไหวเลยนะ ผมพูดภาษาใต้ไม่ได้นะผมเมื่อกี้แบบ พยายามพูดนะ <laughs> โอ้เนี่ยรับไม่ได้จริงๆฮะสำหรับเด็กอย่างนี้นะฮะหน้าตบให้หัวทิ่มเนี่ย <laughs> หุ้ยคันไม้คันมือเนี่ยก็เลยแบบต้องท้ามาตบในเกมนะทุกคนครับนะครับต้องท้ามาตบในเกมเท่านั้นฮะเราจะทำมาในชีวิตจริงไม่ได้ฮะผมแบบรับไม่ได้ฮะผมแบบไม่ใช่ความรุนแรงทุกคนแต่ว่าในเกมนี้ได้หมดฮะบอกเลยว่าได้หมดได้ทุกคน อุ้ยหลอน เฮ้ย2 เม็ดเลยเหรอ เฮ้ยพันยาซะเด็กเวนพันยาซะ เฮ้ยมันไม่พันมันไม่พันมันไม่พันเดี๋ยวมันเกี่ยวกดผม2 ตัวไม่ใช่2 ตัวดิ2 เม็ด2 เม็ด2 เม็ดเดี๋ยว เอาดิตายไปตายไปไอเด็กห่านี่ปักธงฮะปักธงแม่ดูเสื้อพี่น้องดูเสื้อพี่เองแค่แรง3พี่แรง2น้องลู่ๆกันอยู่ว่าใครตึงกว่าฮะทุกคนครับโอ้โหตบเด็กเกรียนไป 7-2 ฮะสู้ไม่ได้ถึงกับเกรียนนะดูดิโอ้โหขนาดเกรียนแล้วยังได้แบบ 7-2 อ่ะคิดเอานะยังฆ่าผมได้แค่2ตัวฮะ รับไม่ได้ฮะเด็กอย่างนี้เนี่ยดีเลยนะที่ผมท้ามาตบในเกมนะทุกคนนะครับ ก็ปิดไปด้วยสกอร์สวยๆครับผม7หัวนะครับ7ตัวนะครับ7-2นะครับโคตรตึงบอกเลยนะครับก็ damage นะครับ2,643 เนาะก็โอเคอยู่นะครับก็ถือว่า damage นี่ก็เหลือๆเลยฮะทุกคนโอเคครับทุกคนก็สำหรับ EP นี้ครับผมอย่าลืมคอมเมนต์นะฮะด่าเด็กเวนี่ด้วยเนาะผมบอกเลยผมรับไม่ได้จริงนะปากหมามากนะเด็ก18ด้วยโอ้กืนนะฮะโอเคทุกคนนะครับแล้วก็ EP นี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับแล้วก็ EP หน้าครับอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับผมว่าอยากให้พี่นะครับทำคลิปแนวไหนนะครับเดี๋ยวพี่จะทำให้นะครับผมโอเคครับทุกคนก็สำหรับ EP นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายครับไปแล้วบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆไปแล้วบ๊ายบาย โอเคครับทุกคนนะครับเมื่อกี้นะครับผมออกมานะครับมันก็พิมพ์ด่าผมยับเลยนะฮะทุกคนครับดูดิมันบอกว่าผมยืนรอนู่นนั่นนี่นะครับ แต่เอ้ยไม่ใช่ดิแต่มึงเกลียนนะแต่มึงเกลียนโง่โง่ยังแพ้ยังแพ้นี่เอาดิทุกคนนี่แรงนะมึงแม่งไม่ได้ตึงว่ะกูดูแล้วโอ้โห ขนาดเกรียนยังแพ้ขนาดเกรียน ยังแพ้นะนี่ขนาดเกรียนยังแพ้นะต้องโง่ขนาดไหนฮะทุกคนครับ ต้องโง่ขนาดไหนนี่ต้องโง่ขนาดไหนยืนรอเหลี่ยมไก่มากๆ <laughs> มันบอกผมยืนรอทุกคนดูดิผมยืนรอแค่บางช็อตเองนะนี่ครับแม่โง่เองเปล่าโง่เองเปล่านี่แล้วก็พิมพ์5ไปแล้วก็นะครับส่งอีโมจิร้องไปครับทุกคนนี่ร้องนะฮะบอกเลยว่าร้องฮะร้องจาดนะ ร้องจาดร้องจาดนี่ร้องจาดร้องจาดร้องจาดมึงเหลี่ยมก่อนไอ้โง่ควายนู่นนั่นนี่โอ้โหมันหาผมเหลี่ยมนู่นนั่นเนี่ยโอ้ยสู้ไม่ได้เปล่าสู้ไม่ได้เลยอะเลยเกลียนหรอนี่สู้ไม่ได้เลยเกลียนหรอ <laughs> เอาดิเอาดิหนีเอาดิสู้ไม่ได้เลยเกลียนหรอโอ้ยปกติก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วอะปกติก็ไม่น่าจะชนะกูอยู่แล้วเนี่ยเอาดิมึงเป็นอะไรของมึงวะซ่านนะครับกืนดูดิปากแซ่บมากอะเด็กคนเนี้ยปากแบบ แหมอยู่ใกล้ตบหัวทิ่มนะทุกคนจริงๆนะฮะโอ้โหร้องไม่ไหวเลยนะร้องไม่ไหวเลยนะไอเด็กเวนนะเด็กเวนนี่เด็กเวนนี่ <laughs> โอเคทุกคนแล้วก็นี่ส่งรูปร้องไปโอ้ยไม่ได้ฮะนี่ส่งไปโอ้ยร้องมาดิร้องมาร้องมาร้องมาโอ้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 นี่เอาดิ <laughs> มึงไม่ได้เก่ง ดูมันร้องดิทุกคนโอ้ยเกินไปเนี่ยโอ้โอนะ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 นี่เอาดินี่มึงเหลี่ยมได้ด้วยว่าซ่านนะเฮ้ยทำไมหรอทำไมหรอเกียนยังแพ้เกียน โง่โง่ยังแพ้นี่เอาดิโอ้พ่อมึงอะ <laughs> เกินโอ้ดูดิเล่นถึงบุพการีทุกคนโอ้เกินไปปากหมานั่นมึงเนี่ยเด็กเวนะ ปากหมาจัดเลยนะครับนี่ปากหมาจัดเลยนะครับนี่แล้วก็ครับ ที่บ้านไม่รักหรอ ขาดความอบอุ่นหรอหนีอย่าวะซานนะโอ้โห คือแบบเด็กเนี่ยถ้าอยู่ใกล้ผมบอกเลยหัวโยกจริงๆนะไอคนเนี้ยแล้วเป็นกลวยอะไรวะซาน แพ้อ่ะแพ้อ่ะแพ้อ่ะอันนี้แพ้อ่ะแพ้อ่ะดีเอ๊ะนะครับ 72ด้วยนะ72ขนาดเกลียนนะเนี่ย เอ๊ะเอาดิมึงเดี่ยวกูไหมล่ะ <laughs> ท้ากูเดี่ยวอีกแล้วโอ้ EP ก่อนท้านอกจอ EP นี้ท้าเดี่ยว <laughs> นี่ ขนาดเอ้ยเดี๋ยวเล่นในคอมยังขนาดนี้เล่น ในคอมยังโง่ขนาดนี้เล่นในคอมยังโง่ขนาดนี้นะ โง่เกินนี่โง่เกินโง่เกินมึงไก่ไม่อยากยิงเยอะ <laughs> ถ้าไม่อยากยิงเยอะแบบคงแบบ ยังไงวะทุกคน พูดไม่ถูกวะทุกคน หรือว่ายิงไม่ได้เนี่ยหรือว่ายิงไม่ได้ฮ่าฮ่าฮ่านี่เอาดิไอ้ไก่เองเปล่าไก่เองอ่ะไก่เองอ่ะไก่เองอ่ะนี่เอาดิไก่เองอ่ะนี่ทุกคนแล้วก็ร้องไปอีกหนึ่งทีนี่ร้องจัดแน่เด็กเวนี้ร้องจัดฮะร้องเกินร้องเกินร้องเกินนี่เอาดิร้องเกินเนี่ยแม่งโอ้โหมันเล่นถึงบุพการีทุกคนดูดิโอ้ยอยู่ใกล้นี่ หัวโยกทุกคน ไป ละนะไอ เด็กนี่ไอ้ก็นี่พิมพ์ไปเนี่ยพิมพ์ไปเลยนะไอเด็กนี่นะแล้วก็ครับ ไม่อยากคุยกับ พวกฉันนี้เอาดิหนีไปทุกคนไปผมว่าประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมอย่าลืมนะฮะด่าไอเด็กเวนี่ให้ผมด้วยทุกคนผมรับไม่ได้ทุกคนครับและก็นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนก็สำหรับ EP นี้ครับผมบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายครับไปแล้วบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆไปแล้วบ๊ายบายเอามันออกไปแล้ว ไป<laughs> ทุกคนบ๊ายบายปิ้ว